เขาสับขาหลอกนะคะ
โอ้ย
เพราะตอนแรกอะค่ะ
เออ
เราอยู่ backstage
อ่าฮะ
ก็เหมือนแบบนี่ก็ชวนหนุ่มๆแบบเฮ้ยมาแบบเต้น TikTok กันหน่อย Eyes on me
อ่า อ่า
ไมกี้เขาดูเขินอายบอกอุ้ยพี่ดาพี่ดาไม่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 
เออเออเออ
โอเคก็ขำๆขำๆไม่มีอะไรหรอกอ่ะเต้นเต้นเผื่อไว้ลง
อ่าฮะ
TikTok อะไรอย่างงี้
อ่า
สักพักขึ้นเวที นี่ก็เลยบอกว่า เอ้ย เอาไมกี้มาสิเขาเมื่อกี้ซ้อมกันอยู่ได้อยู่บ้างนิดหน่อย
อ่าอ่าอ่า อ่า
มาสิ
อุ้ย
ก็นึกว่าได้นิดหน่อยว่าเขินอาย ไมกี้เขาดูเขินอายบอกอุ้ยพี่ดาพี่ดาไม่ไม่ไม่
เออเออ
ไมกี้เขาดูเขินอายบอกอุ้ยพี่ดาพี่ดาไม่ไม่ไม่
เออเออเออ
ปรากฏว่าหันไปโอ้โห
เฮ้ยเหมือนต่อท่ากับแดนเซอร์
เอวน้องพริ้วกว่าด้าอีก
เหมือน
ช็อกเลยนี่แบบ
เหมือนพี่เห็นเขาเต้นแล้วเหมือนต่อท่ากับแดนเซอร์มาเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ใช่
โยกเลื้อยอย่างนี้เลยนะ
เขาแอบไปซ้อมมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ
<laughs> เราเล่น เราก็เลย ไปต่อเต้นไม่ได้เต้นเลยตบมือให้เลยอ่ะมันแบบโอ้สุดยอดเออเห็นไหม
เฮ้ยโอ้โหมีเหมือนแกะท่าจากอแมนด้ามาแล้ว โอ้โหดูลีลาการเลื้อยเนี่ยอแมนด้าต่อท่านี้อยู่3 วัน3คืน
เออ เนี่ยเห็นไหม
ไมกี้น่าจะต่อท่าไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ไม่ความมั่นใจลดอีกละ ไปฆ่ากันได้
นี่ดูท่าชกปั๊บปึ๊บปึ๊บ
เออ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 โอ้โหโอ้โห
ขยี้ โอ้โห เฮ้ย เอ้ยโอ้อยากจะไปดูสดๆเหมือนกันนะเนี่ย
ยอมน้องเขานะ
เออเฮ้ยเดี๋ยวพี่ลองถาม โอ้โหเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยววันที่29มีนาที่จะเกิดขึ้นที่สนามศุภชลาศัยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะได้เห็นอแมนด้าออกมาโชว์อะไรอีกไหมครับ
มีอยู่แล้วค่ะใช่มีโชว์อยู่แล้วแล้วก็เอาจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่ด้าด้วยนะคะจะเป็นนักแสดงทางช่องสามทางชายและหญิงเลยใช่เพราะฉะนั้นห้ามพลาด
spoil หน่อย งานนี้ อ่า อืม อืม นอกจากไมกี้แล้วผู้ชายคนไหนของช่องสามที่เต้นเพลงคุณได้อีกครับ
อุ้ย ใครบ้าง
<laughs> ตอบครับ
ตอนเนี้ย
เออ
มีใครอ่ะมีใครอ่ะ
มีใครอีกพี่
กองทัพพีก็เต้นกองทัพ
ใครนะ
พอทัพพี
พีก็
อ๋อกองทัพใช่
เฮ้ย
เต้นเหมือนกันใช่
กองทัพพีคใช่มีใครอีก
เฮ้ย ชุด
นักแสดงชายเหรอ
เอาพี่บอยไปเต้นด้วยดิพี่เห็นเขาอยากเต้นอยู่นะ
พี่เปาเปียะ
ไม่แต่พี่โด่งเห็น
พี่เปาเปียะใครนะคะ
พี่บอยเขาคงอยากเต้นพี่เกรซอย่างเงี้ยคงอยากเต้นพี่เกรซ
พี่เกรซ วันนั้นก็ชวนเต้นอยู่แต่วันพี่เกรซเขาเป็นกัปตันทีมไงคะ
เออ กัปตันทีมอ๋อตกลงมาอ๋อ
เขาวุ่นวุ่นอยู่หลังแบบพี่เกรซเต้นดูหน่อย เปลี่ยนเสื้อสีเสื้ออะไรของเขาก็เลยเดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อน
เออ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  เออ